ช่วงแรกนะผมทำหน้าที่เป็นโฆษกประจำวัด เพื่อ ให้ข้อมูลโดยกว้างๆเดี๋ยวครั้นเมื่อถึงพิธีการจริงๆแล้ว ผู้อำนวยการผอ.อภิบาลกุลชัย มาแล้ว <laughs> เป็นคนที่ รักน้ำใจกันเป็นอย่างมาก แล้วก็คุณจตุพรวงศ์บุตรนี่ต้องกล่าวสมัครสมาน ได้เกื้อกูลในนักพระพุทธอีกหลายท่านทีเดียว ไม่ทิ้งไม่ทอดแต่ เพราะว่ามีหน้าที่โดยตรงเทวาบนฟ้าฟ้านั้นท่านก็ได้ระงับไปเสียซึ่งพระพิรุณที่โปรยมา งานมีมากมายเป็นร้อยรูปครับ เข้ามาสู่ณบริเวณภายในศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้ ครับ ด้วย แล้วก็มีผอ.ปัจจุบัน อะไรก็
แต่โต๊ะน่ะหายแล้ว
พอถึงเวลาปั๊บเราก็จะเข้าสู่หน้าที่ภายใน ต่อจากนั้นพิธีการก็จะเริ่มไป ขอโอกาสนี้ไม่ได้นะ ตุปัจจัยไทยธรรมที่ยังไม่ได้มารับโอให้มารับได้เลยนะครับระยะเวลาเหลือแค่23ก่อนช้าง 1เจ้าภาพ2นาย ทาวินเดชกัญญาและครอบครัว11คุณพระมหาสุรพัฒน์16นางสาวไพเราะป้าจูนางสาวสุมาลีป้าจ๊อกคุณพรหม16นายอยู่นางวันดาคุณสุกัญญาข้าวเหนียวหมูย่างคุณพรรัตน์ปรางรัตน์และคณะไก่ทอดป้าบ้านน้ำเชี่ยวชาบูน้ำดำร้านกิติยาหีบศพกล้วยทอดนายกพิภพและครอบครัวข้าวสารก๋วยเตี๋ยวผัดคุณวิชุตคุณนทีคุณชิงข้าวแกงป่าคณะญาติธรรมวัดเขาชะอมพรเจริญสุขจากคุณวีนัทและคณ ขนมกล้วยโดนัทวุ้นเป็ดคุณระยะคุณวรรณาคุณวิลาก๋วยเตี๋ยวผัดปูหมู่สามบ้านเจ๊กแบ้ขนมเบื้องยวนขนมถ้วยร่วมในงานพิธีนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุการ ให้ทุกคณะ เจ้าภาพที่ได้เรียนรายนามนั้นมีแต่ความผาสุกความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป อาเก้าอี้นั่งได้ฮะเดี๋ยวเรามีโบติดหวัดดีจ้าน้องจ๋าดีใจที่มาได้เจอในงานบุญอันสำคัญเพื่อให้เกิดความเย็น วันนี้ เรามีเจ้าพนักงานในการขึ้นเทียบ
จังหวัดตราด แต่ปัจจุบันนี้ มีรองเจ้าคณะจังหวัดตราด2รูปด้วยกัน ทางคณะสงฆ์ก็ได้เปิดตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดตราดขึ้นมา มีอยู่2ตำแหน่งด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นแล้วก็เจ้าคณะอำเภอเมื่อก่อนมี5อำเภอเดี๋ยวนี้ก็มีด้วยกัน5 6อำเภอ ก็7แล้วใช่ไหมฮะ บ้านเมืองไปเพราะฉะนั้นก็ บอกคร่าวๆนะเพราะฉะนั้นท่านอยู่อำเภอใดก็ไปติดต่อเจ้าหน้าอำเภอนั้น นะครับ
ประธานผู้ร่วมพิธีนะครับรับศีล เมื่อรับศีลจบแล้วนะครับ พิธีกรจะได้เรียนเชิญ
เจ้าคณะตำบลบ่อพลอยวัดบ่อไร่คุณวรลาโภ เจ้าวาดวัดบ่อลอยขอกราบ
หัวหน้าเรือกับการจะได้เข้าเก็บภูสายโยกนะครับแล้วก็เจ้าที่จะได้เข้าเครื่องเลยทำ วัดหนองหนุน พระครูสมุพานิชกิติพัทโทวัดหนองสโหน พระครูปริ
นังคัจฉามิ
ตังสรณัง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง คัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทัง
สิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคะ สีลังวิโส ทะเย
สาธุโอกาสนี้เชิญเจ้าหน้าที่นั้นเข้าประจำจุดนะครับ ลำดับต่อไป นายพีระเอี่ยมสุนทรพระรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด อ่านพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดตราด
ที่ 2/2561 อาศัยอำนาจตามความในข้อ 16 แห่งกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พุทธศักราช 2541 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2565 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 และตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ 1/2567 เมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2567 จึงแต่งตั้งให้ พระครูมุนินทร์จริยานุรักษ์ สุรพล ฉายาสุรพโล อายุ 59 พรรษา 38 วิทยาฐานะ เปรียญธรรม 3 ประโยค นักธรรมเอก พุทธศาสตร์บัณฑิต ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต ศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต วัดแหลมมะขาม ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ปัจจุบันมีตำแหน่งในทางปกครองคณะสงฆ์เป็น เจ้าคณะอำเภอเกาะช้าง ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดตราด มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดของตน ตามที่เจ้าคณะจังหวัดมอบหมาย ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ แต่งตั้งณวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2567 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ยันโต โพธิยามูเล สักยานังโน อปราชิตปัลลัง สีเส ปันตเวโก คะเร อภิเสเก สัพพพุทธา ภะคะวะโต ปะโม ทติสุนัขขัตตังสุมังคลัง
ายะสัพพทุกขวินาศายะปริตังปิปฏิปหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาศายะปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิจาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก ทิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเว โกวิญญูเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกตมังเตนะสัจวัตเตนะโหตุเตปิยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยา กเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล ขันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต